ายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลูก
พอๆกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องแล้วก็ซ่องน้องมอส มื้อนี้น้องมอสก็มาหา มาแต่เช้าผู้บ่มอส
เฮามาคราวเดียวเจ้าก็มาฮอด
เออเฮาไปเมืองมาพี่น้องไปส่งครับ สาวรัตตะวันน้องรัตตะวันกับเขาป้าเนาะเอ้ยรัตตะวัน
ไปส่งอยู่แค่น่ะ
บ้านน้องนกเขียน ไหนลุง
แล้วยังบ่มาอีกตัวพุ่นน่ะ
ยังไหนลุงก็มาลัดเอา กับเบามีพ่อ ตอนนี้อยู่ในเฮือนก็มี สามคนเฮา บาทหนึงก็บ่มี
เออเออ
มีเขยหล่าแล้วก็มีน้องสาวหล่าแล้วก็น้องมินนี่พี่น้อง อีหยังดีให้หยังเช่าเฮ็ดเลยช่องนะ
บ่ให้ลบคลิปให้
ให้ลงคลิปบ่ นึกว่าเช่าเฮ็ดเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิ
ลุงมอสก็ลงคลิปเองบ่เป็นป่าลุง
ลงคลิป
เอา
เบิ่งเด้อสิบอก
เออ
เดี๋ยวสิบอกแล้วให้เอื้อยเขียนก็ได้
มันบ่มีสัญญาณขนาดสิเขาสอคอมเมนต์เมื่อคืนนี่ยังบ่มีสัญญาณ
โลก้าบ่มันนี่ อยู่เฮือนนะ
เออเขาเฮาบ่ได้ซะ
น้องบ่ พากันบ่นอนนาเฮ้ย มันจึงมีเสน่ห์
มือนี่นั่นเล่นแน่นอนนะ
นอนหน้ามันยังตอบคอมเมนต์ได้ได้แบบว่ากดหัวใจ
บ่ได้คือกันเมื่อเช้านี่ก็
นั่นบ่
เขาเข้ามองตัวเป็นคือวิดีโอแต่ตัวจะว่าเนี่ย บ่เข้าบ่ได้มันมีสัญญาณเข้าไปบ่
เข้าได้สองหม่องพูเดี๋ยวสิบอกมาก่อนอื่นก็โหลดก่อนเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ได้มาเลยพี่น้องโทรศัพท์ก็ได้ เดี๋ยวจะโหลดคลิปให้น้องมอส คันบ่ไปเลยมานั่ง สิบอก นั่งพูดนั่งเท่านั้น นั่งปีรถ
ไหน
เงินเข้านะบ่ สมัครไปเลย
เอ้าเขาเลยลูก
นี่ ยังสมัครเลยเด้ โอ้คนเบิ่งไม่ธรรมดานะเนี่ย คลิปนี้10,000 คลิปนี้ 9,000ลายของเฮาอีก
โอ้ ผมจะไลฟ์ผมจะไลฟ์วันนี้
บ่เลี้ยงเฮา 8,000
เออ
มันก็เป็นหมื่นบ่ได้ธรรมดาคนกด ไล่คนกด ไล่ให้กับ1,100 1,100อ่ะคลิปยังเว้านะ
คลิป
คลิปโลก้าบ่
แม่น ลบยิ้มเฮาได้ตัวลงแล้วนะเอา
เออเดี๋ยวสิสอน เออสิสอนนั่นแหละจังหวะนะตัวนี้
เออเป็นนาทีอันเดียวแหละ
อันเดียวเนาะเราก็กดนี้ แล้วก็กดตัวนี้
เออมันเต็มก่อน
นี่เนาะ บ่เห็นเนาะ นี่กดตัวนี้กดไม้ถูก แล้วก็ลูกศร แล้วก็กดลูกศรตัวเทิงนี่ มันเขียนว่าบันทึกเอากับบันทึกปึ๊บโหลดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวกดออก
มาแล้วหมดแล้วเนาะ กดออกตัวนี้นี่เด้ บันทึกแล้ว อันเฮาโหลดแบบนี้พี่น้องมันสิ เขาไปเล่นเขาไปตอบคอมเมนต์ก็ได้เนาะโหลดตัวนี้นะ สิบ่เป็นหยังเขาโหลดอีกอันนึงนะ เขาไปตอบคอมเมนต์บางทีมันก็สิเด้งออกแต่ตัวนี้นะซัวๆเลยบ่เด้งออก อันนี้เขาก็เขามาตอบคอมเมนต์ก็ได้
กดออกแล้วบ่
คอมเมนต์ก็ตอบอยู่นี่ก็ได้
ไม่ใช่เขาไหน
นี่เด้ ปึ๊บนี่แล้วก็นี่วิดข้างวิดีโอกดเข้าไป แล้วก็นี่วิดีโอของคุณกดเข้าไป นี่เด้ จิ้มเข้าไปแล้วก็มันเล่นแล้วก็มันหยุด ไว้ก็ตอบบัดนี้ นี่โอ้ผมบ่ได้กดหัวใจจากอัน
กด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 อ่ะกดรถ
กดเองแล้วแหละ โตอ่ะกดเองแล้ว
มาสิกดให้
ของโต
จะมาคืนนะอันนี้นะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
กดอยู่นี่
กด น้องมอสอ่านหนังสือบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ต้องกดแต่หัวใจอย่างเดียวเนาะ ต้องขอโทษขออภัยแทนร้านอ่านหนังสือบ่เป็น อย่าเขียนยังมากก็ได้พี่น้องเอ้ย กดอย่างเดียว บ่กล้องก็มืดแท้ กดไปโลดกดไปโลด
คือหลายเถอะวะ
อย่าพอมาตี หลายต้องแฟนคลับหลาย แฟนคลับหลายเขาเจ้าให้กำลังใจมาแห่งดีแล้ว
เนาะ
ตอนนี้คนติดตามเพิ่นก็ 3,000 เลยพี่น้องโอ้
3,000 เลย
จดเจาะ 3,200 เลย
คือไว
แฟนคลับหลายกันยังเมื่อแล้ว
เบิด
เขาไปตอบอยู่พวกมันยังออกไลน์กดออกหมดเลย
นี่
เขาไปตอบอยู่ข้างในมันยังได้กดไลน์อันคลิปรวมกันเลย กดไลน์ลงเลยบ่มันมีเรื่องดอกกดลงแล้ว มื้อนี้โลก้าบ่มื้อนี้
แม่น
จ้างเอิ้น ไม่ใช่ว่าสิโลกว่านนี่
อีหมอจ้าง จ้างนั่นแหละ
หาเขาเจ้ามาโลก
เออนั่นแหละ
จักคน ได้พี่น้องมาโลกซอยจักคน
ได้4 คน
อ๋อมื้ออื่นบ่สีดำ มื้ออื่นบ่สีดำหรือมื้อใด
มื้ออื่น
อ๋อ มื้ออื่นสีดำต้องสอนไปนำพี่น้องจังให้น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นเด้ มันจะง่ายเวลาเฮาบ่อยู่ก็ ลงเองโลด ถึงสิมาลงอยู่พี่ก็ตามแต่ว่า มาฮอดแถว บ้านใหญ่มันก็มีสัญญาณอยู่ก็ลงได้แต่ว่าอยู่บ้านหมอ
ลงแบบนั้นก็แล้วหรอบ่
บ้านน้องมอดนำบ่มีสัญญาณ
บ่เอา
นะ
กดแบบนั้นก็แล้วหรอบ่แบบจะว่านะ แบบแต่แบบเฮ็ดน่ะนะ
นอกจากว่ามันผ่านโฆษณาแล้วก็ต้องมาสอนกันเรื่องโฆษณาอีกแต่ตอนนี้นะ ต้องเบิ่งให้มันจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อคลิปหยังก็ได้เบิ่งให้มันจบคลิปให้ผ่านชั่วโมงไวๆเนาะคันคนติดตามของน้องมอสน่ะผ่านแล้ว เพราะว่าคันคนติดตามฮอดพันนี่สิผ่านคนติดตาม อันนี้ได้เลย 3,000 แต่ชั่วโมงยังบ่ทันผ่าน ต้องฝากเป็นกำลังใจให้เบิ่งให้ น้องมอสกับน้องเยี่ยมน้องมี่แล้วก็เขาลุงเขาป้าเนาะ หลายๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายกินข้าวบ่ซะ
อาหารไม่ดี
อ๋ออาหารบ่ดีก็สิเป็นหยัง
ถ่ายเลย
ถ่ายโล ก็เบิ่ง อาหารบ่ดีก็มันสิเป็นหยังเนาะพี่น้องเฮามีหยังเฮาก็กินอันนั้น ตามมีตามเกิด
<laughs> ตำน้ำมันฉุกเลยเมื่อเช้านี่
ตามน้ำไม่ชมก็ถ่ายโลดว่าเธอน่าเลยถ่ายโลดเด้อเมื่อนี้กินข้าวเที่ยงก็ถ่ายโลด ตำหยังก็ถ่ายโลด
เอา ถ่ายแต่มาที่ซะ
อ้าว แต่ตอนตำก็จัก 2-3 นาทีตอนกินอีกก็ 6-7 นาที บัดนี้ถ่ายโลด อันนี้พอบ่ถ่ายว่ามันออกมาได้ยังไงไก่นี่คือว่าหลอกเลย
<laughs>
มันจะลงพาเข้าซะแล้ว เนี่ยเราไปใช่เลย โอ้คอมเมนต์ไลน์ให้กำลังใจไลน์พี่น้องเลย กดพร้อมนี่จิ้มใส่พร้อมตัวนี้ก็ได้ แล้วก็กด กดตัดเลื่อนไปบัดนี้
อันตอนนั้นเป็นลูกศรสีลงนะกด
กดแล้ว
เขา
ต้องใช้มืดแล้วแหละ
ยังมันยังอยู่หลาย
บางไล่ก็เลื่อนไป น้องมอดลงจากวิดีโอเลยน้องมอด ของเช้านี้นะกินข้าวก็ยังบอกปลาลุงด้วยเปล่านะ
ไม่อยากกินข้าวกับตำน้ำไม้สูง
ตำน้ำไม้ชมอะไรยังอีก
กับปลากระป๋อง
กับปลากระป๋อง นี่ จิ้มใส่ กดแล้วอันนี้ออก แลน พากันนอนบ้านสองคนก็เบื่อยนะ
มื้อนี้นอนหน้ามื้อนี้
วันนี้สิพากันออกนอนหน้าบ่วันนี้
ตื่นแต่เช้า
นอนหน้าเลยเนาะห้องดำหน้าเนาะมันจังแล้วเร็วก็นอนบ้านโอ้ยเพื่อจะออกไปมันก็บ่ได้ใกล้ดอกแต่ว่า
ลงดำนา
ในหน้าใครนี้อยู่กับหมองโลด ตื่นมากกับย่างลงไปโลด กดคนให้เพิ่นมัดเพิ่นให้กำลังใจ เขียนมาในได้ก็กดโลดเพราะว่าอ่านบ่เป็น กันสิให้เคยลาอ่านกับโอ้ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย กดอย่างเดียว เขียนอะไรกดให้อย่างเดียวโลด ถือว่าเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เด้คือบ่กด นี่
นี่
เบิ่งให้มันทั่วดิ ตาเด็กน้อยกับตาลายเลยประเด็น
เอา
กด ต้องหัดเฮ็ดให้เป็นพี่น้องเอ้ย มันยังรวดเร็วทันใจเด้ไปถ่ายคลิปกับหม่องใดมีสัญญาณก็ลงเองเลย ต้อง ฝึกอีกเขียนหนังสืออีก ต้องฝึกอ่านหนังสือให้มันออก ก็จั่นสิเขียนชื่อคลิปบ่ได้อีก ต้องฝึกแหล้ว เฮ็ดหยังก็ต้องพยายามความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเขาเจ้าว่า อันนี้ก็คือการ มือก็สิหงิกพอดี กดกดกด ส่วนหลายก็ มีแต่เพิ่นให้กำลังใจเนาะมีแต่ป้าลุงให้กำลังใจ ว่าอัน น้องมอสเก่งมากอิหยังประมาณนี้ขยัน ส่วนหลายเนาะ
เบิดเลย นั่นเด้
เลื่อนลงมาดูเลื่อนลงมาดูเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาบอกเลื่อนลงมา
เออเบิ่งก่อนเบิดแหละจ้ะ
หมดแล้วเลื่อนลงมาอย่าเลื่อนไว้แล้ว เลื่อนลงมา จิ้มเข้าไปดูหม่องต้นนะ
ได้
นี่บอกจิ้มเข้าไป เดนนะกด กด กด
เก้าคน
ตัวลุมนั่นเด้ตัวลุมตัวลุม ออก ออกออกเบิ่งดูมันได้เท่าใดเลย
ออกนี่
กดกลับก็ได้บ่ต้องกดกลางดอกกดกลับเอากดออกกดออก จิ้มเข้าไปนั่นมองโลนะ
นี่
มันก็ได้62%ใส่เบิ่ง
คนที่ตามไปเบิ่งหาจากคน
หยัง
คนติดตามไปเบิ่งอยู่จากคน
ก็นี่เด้ นี่เด้นี่ 3,183 คน
บาย
คนติดตาม
ห้อยมีอีกเด้อสะ
จากแล้ว เอาก็บ่ได้เข้าเบิ่ง มันสิเป็นแนวนี้เนาะมันสิบ่คือกับของเฮา เพราะว่าทางเฮามันสร้างรายได้แล้วอันนี้ยังสร้างรายได้บ่ได้ น้องมอสบ่ได้ธรรมดาคนเบิ่งหลายกว่าเฮาอีก
ยังบ่ได้ตั้ง
บ่ตั้งเฟซเอ้ยตัวใส่ หรือว่าย้ายของโตมาแล้วก็ โตก็ปะเครื่องแล้วก็ให้เอ้ยโตใช้ เอาสองเครื่องผู้เดียวเลยบ่เด้
อืม
มีสองคนพี่น้องเอ้ยผู้
เต็มเลย
ลงคลิปบ่เป็นนี่มีซะจอยนำ
อันนี้ก็
โอ้ยอันนั้นเราก็อ่านเป็นบ่แล้วเราก็เป็นซิโตยังว่าซิโตอ่านบ่เป็น มีซะจอยกับน้องมอส ต่อไปต้องให้มันเป็น
ลงวานนี่จักคลิป
สอง บอกว่าถ่ายได้หลายๆคลิปจังมามันจังประหยัดน้ำมันรถ
โอ้น้ำมันก็เต็มอยู่
นั่นแหล้วมันสิเปลือง พอกินข้าวบ่ถ่าย สร้างก็ได้เลยเด้สองคลิปมา
เมื่อวานนี่ก็แกงละหัว
คือบ่ถ่ายจ้ะ
บ่
แกงลูกหัวก็บ่ถ่าย
อีแม่ไปสอนนำแรงไปแล้วล่ะ
คือบ่ไปถ่ายแม่ไปสอน
เอ้า ถ่ายแล้วเลยถ่ายไว้
เอ้ามันสิเป็นหยัง
ถ่ายได้ถ่ายอีก
โอ้ย
ลายเล่นน่ะถ่าย
ปัดบ่ไปถ่ายอัน
เมื่อในเอื้อว่าสิพาหน่อไม้ตั้งเพลง
มื้อนี้ก็ไปโลด
ไปหาเห็ดเหรอ
ไป หาถ่ายมาหลายๆถ่ายมาเพื่อเฮานำ เฮาเป็นคนพาลง ตัวก็สบายดี
สิส่งให้เจ้าจังไดบัดนี้
สบายดีพอๆกับซ่องเขยหล่าตัวก็เอ้าก็ส่งมันสิยากหยังก็ส่งหม่องอัน
เออ
นั่นดิ
อันนั้นนะ
ของเฮาเป็นคนลงเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายมาโลดแม่ไปหาสอนพอบ่ไปถ่าย ไปถ่าย
ขายเจ้าอีนี่ได
กิน สิเว้าเฮ็ดเวียกนอน
ไปโหลดนั่นนะก่อนที่
มันเอาไว้ที่หลัง ซ่าได้หมด
ยากเอาสัญญาณไม่ดี เครือข่ายไม่ถูกต้อง เอา
เนาะเดี๋ยวสิลงคลิปให้น้องมอดก่อนพี่น้องเดี๋ยวสอนน้องมอดต่อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาฝากกดติดตามช่องเขยหล่าและก็ช่องน้อง
มอดนั่นเด้อปลาลุง
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี เบิ่ง